สวัสดีครับหนองคายดินด่วนสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ สวัสดี เอฟ ซี หนองคายดินด่วนครับผม เที่ยวแรกครับเที่ยวแรกของวัน บรรยากาศตอนเช้าครับบ่อดิน บ่อดินดงเจริญ อยู่กับงาน เขื่อนตลิ่งพังเหมือนเดิมครับ นู่นครับ ทีมงาน หนองคายรุ่งเจริญ ทีมงานรถพ่วงครับ โอ้พื้นที่มหาศาลครับขั้นขุดนี่ ขั้นขุดวันนี้ห้อยแห้งครับนี่ ดินนี่ ครับทางนั้นก็เป็น ซูมิโตโมครับ เอส เอช ตัวนั้น เอส เอช ยังครับ เอส เอช สองร้อยหรือสองหนึ่งศูนย์ครับนี่ โมแน่ใจครับอยู่ไกลเหลือเกิน นู่นครับทีมงานรถพ่วง ทีมงานเขาก็มี สิงห์ไฮเทค สามคัน ฟูโซ่อีกสามคันครับ มีหกคันครับ วิ่งงานกัน ตูบ่อครับ เลิกสำไหนพี่น้องเอ้ย ห้าเมตร เฉลี่ยอยู่ห้าเมตรครับนี่ เหมือนเดิมครับอยู่กับ อี เอ็กซ์ สองร้อย เมื่อนี้เกิดเหตุการณ์ครับเมื่อนี้ อยู่กับอาจารย์หงคือเขาครับพี่น้อง โซลุด โซขาด นี่ครับเดี๋ยวซูมไปเบิ้ง นี่ครับโซขาด อาจารย์หงบ่ยอมแพ้ง่ายหรอกครับ มีโซข้างเดียวก็ทำงานได้ครับวันนี้ สเปคงานก็ เต็มกระบะมืดครับ แปดสิบเซนเหมือนเดิมครับ ใส่เยอะไม่ได้ครับ ตาช่างฟรีเยอะ เมื่อวานนี้สายรายงานมาว่าตาช่าง ของกรมทางหลวงครับ ออก ก็เลยทำให้รถพ่วงหยุด หยุดวิ่งไปตั้งแต่เที่ยงครับจนถึงบ่ายสอง มาแล้วครับ เอส เอช ขึ้นได้ไหม ไม่ใช่ เอส เอช ครับ ฮีโน่ เอฟ เอ็ม สติ๊กเกอร์ เอฟ เอ็ม ไปซื้อครับจะเป็น ร้อยเก้าห้าตัวนี้ร้อยเก้าห้า ขึ้นได้ครับมื้อนี้ ผ่านครับผ่าน เกือบบรอดครับเมื่อวานนี้ขึ้นจากตรงนี้ครับบรอดครับ คันนี้ มาแล้วครับ หลงสิบสปีด ตัวนี้วางเครื่องมาใหม่ครับนี่ หก เอ็ม หกหนึ่ง ครับสองร้อยสิบ เกียร์เดิม รถป่าวิทย์ครับรถทีมงาน ไอ้หงดึงโซ่ออกมาได้ <laughs> โซ่ขาด แล้ว ค้ำเอา ยังยัง บ่ มันยังมาส่งไลน์มา เออเดี๋ยวเขาส่งไลน์มาบอกก่อน บนงวดที่หกบ่เอองวดที่ห้างวดงวดที่หกตัดยัง บ่ ป๋าวิทย์ครับบอกว่า เขาโอนตังค่า เที่ยวให้แล้วงวดที่ห้า วิ่งไปเรื่อยครับ งานยาวครับ รถมีปัญหารถพังกับซอยกันสักวันครับรถไมคโคร เบิ้งครับนี่เร่งคำใดครับขนาดโซ่ขาดกันยังต้องเหตุงานครับฝากติดตามครับสวัสดีครับ